สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชในรายการอึ้งทึ่งเสียวครับและวันนี้ใครๆก็ดูช่อง8ครับอย่าลืมนะครับช่อง8กดหมายเลข27ครับอย่างที่แฟนๆรู้กันดีนะครับว่าตอนนี้รายการอึ้งทึ่งเสียวของเรานะครับได้เดินทางไปถ่ายทำกันที่ต่างแดนครับและตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาครับซึ่งที่นี่เขาว่ากันว่ามีแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับและที่นั่นก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเขาอยู่กันยังไงอาศัยกันยังไงและมีวิถีชีวิตยังไงไปด้วยกันครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่ชิวอนนะครับซึ่งเป็นไกด์ที่อยู่ที่กัมพูชานี่นะครับสวัสดีครับพี่ชิวอนครับ
ครับสวัสดีครับผม
ถ้าภาษาของกัมพูชาเนี่ยสวัสดีเขาพูดว่าไงครับ
เขาพูดว่าสัวสได
สวัสดีวันนี้เรามาถึงเสียมเรียบแล้วนะครับอยู่บนเรือลำใหญ่แล้วก็อยู่ในท้องน้ำที่กว้างใหญ่แบบนี้อันนี้เป็นทะเลป่ะครับ
อันนี้ไม่ใช่เป็นทะเลนะครับอันนี้เป็นบึง
บึง
ครับ
อันนี้เขาเรียกบึงอะไรครับพี่
เขาเรียกว่าบึงตนเลสาบ
โตนเลสาบ
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นบึงเนี่ยเป็นน้ำจืดซึ่งแบบว่าไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนี้แต่เนี่ยมันเหมือนทะเลมากแล้วมีเนื้อที่กว้างใหญ่ขนาดไหนครับ
กินพื้นที่ทั้งหมด5จังหวัดนะครับติดกับเสียมเรียบ1แล้วก็ติดกับกำปงธม
กำปงธม
นะครับกำปงธมก็จะเป็นจังหวัดที่อยู่ใน center อยู่ในศูนย์กลางของประเทศกัมพูชาเลย
อ๋อ
แล้วก็ติดกับจังหวัดกำปงชนังติดกับจังหวัดโพธิสัตว์ครับแล้วก็จังหวัดบัดดำบองที่คนไทยเรียกว่าพระตะบองนั่นเองครับในประเทศกัมพูชาจะไม่ค่อยเจอภัยน้ำท่วมนะครับ
โพธิสัตว์ บัดดำบอง อ๋อ อืม
เพราะตนเลสาบตัวนี้ลักษณะเหมือนเป็นแกมลิงนะครับ
อ๋อ
เวลาฝนตกหรือน้ำท่วมมามันก็จะต้องไหลลงมาที่บึงตอนเลสาบตรงนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
และคอยระบายออกจากตอนเลสาบออกไปทะเลครับ
มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่กันเยอะไหมครับ
ก็สำหรับในอยู่ในบึงตอนเลสาบและรอบบึงตอนเลสาบทั้งหมดเนี่ยนะครับมีจำนวน 5,000 ครอบครัว
มี 5,000 ครอบครัว
นะครับแต่เฉพาะจุดที่เรามาตรงนี้มีประมาณที่500 ครอบครัวครับ
และแหล่งน้ำที่ว่านี้ก็คือโตเลสาบทะเลน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีความยาวกว่า 250 กิโลเมตรและกว้างกว่า 100 ตารางกิโลเมตรเรียกได้ว่าสุดลูกหูลูกตาเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปลากว่า 300 ชนิดแต่ที่สำคัญก็คือมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่มาช้านานในทะเลสาบอันกว้างใหญ่นี้พวกเขาจะมีวิถีชีวิตกันยังไงน่าสนใจแค่ไหนตามพี่กุ้งไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เรานั่งเรือเข้ามาจนถึงบริเวณที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนโตเลสาบใช่ไหมครับ
ครับผม
อึ้งมองไปแล้วเหมือนกับเป็นแพเป็นบ้านเขาอยู่ที่นี่กันมานานยังครับ
สำหรับ ที่นี่เขาอยู่มานานแล้วนะครับถ้าเราย้อนไปอดีตเนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยเมืองพระนคร
ครับ
เขาศึกษาไปก็ยังมีคนโบราณเนี่ยนะครับเขาชอบอยู่ตามริมคลองตามริมแม่น้ำอยู่แล้วนะครับผมนะครับ
ครับเขามีไฟฟ้าใช้ไหมครับ
สำหรับไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมี2แบบนะครับก็คือที่1ก็คือเขาใช้โซลาร์เซลล์ครับ2ก็คือใช้
ครับ
เครื่องปั่นไฟ
เขาย้ายที่ไหมหรือว่าจับจองที่ของใครของมันอะไรไปอย่างนี้
ก็ เขาไม่ได้จับจองอยู่กับที่นั้นที่เดียวนะครับเขาจะย้ายไปเรื่อยๆตามระดับช่วงเวลาและช่วงที่น้ำลดน้ำขึ้นนะครับผม
อ๋อ
ฉะนั้นปีหนึ่งเขาย้ายบ้านเขาประมาณ8ครั้งไป10ครั้งต่อปี
เรียกได้ว่าอ๋อน้ำลดต้องย้ายไปอีกที่หนึ่ง
ครับผม
ก็ไม่มีขึ้นบกก็คืออยู่ในน้ำเหมือนเดิม
อยู่ในน้ำตลอดแต่แค่ว่าย้ายไปหาน้ำนั่นเองนะครับตามระดับน้ำนั่นเองครับ
ตอนนี้พี่กุ้งก็ได้ล่องเรือเข้ามาภายในชุมชนโตเลสาบกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เห็นก็คือแพลอยน้ำที่เป็นบ้านของผู้คนที่นี่เรียงรายเต็มสองข้างฝั่งไปหมด และเมื่อถึงช่วงน้ำลดจุดที่เราอยู่กันตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นดินทั้งหมดนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมพวกเขาก็จะเคลื่อนย้ายแพหรือเรือที่เราเห็นนี้ไปยังบริเวณที่มีน้ำนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม
หลังจากที่เราไปดูหมู่บ้านกันมาแล้วนะครับตอนนี้ผมสังเกตเห็นว่าบริเวณตรงนี้มีเด็กเยอะมากเลยมันคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับ
เป็นโรงเรียน
ครับผม
ตั้งอยู่บนน้ำแบบนี้เลย
อยู่บนน้ำแบบนี้เลยนะครับเป็นโรงเรียนลอยน้ำเลยครับ
ตอนนี้เข้ามาดูบรรยากาศภายในห้องเรียนซึ่งต้องบอกว่าเหมือนห้องเรียนตามบ้านเราเลยครับมีโต๊ะมีเก้าอี้แล้วก็มีกระดานดำไม่ใช่เป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมครับ
ครับ ครับไม่ใช่โรงเรียนกินนอนนะครับผมเป็นโรงเรียนครึ่งวัน
หมายถึงว่า ครึ่งวัน
ครับเพราะคนในกัมพูชาเขาเรียนแค่ครึ่งวันครับเรียนตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วก็11 โมงแล้วก็ต่างคนต่างกลับบ้าน
กลับบ้าน
ไปกินข้าวไปพักที่บ้านกันนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ ในวัดครับคุณผู้ชม ซึ่งมีการสร้างอยู่บนแพ ขนาดใหญ่มีพระพุทธรูปอยู่ด้านหลังที่เนี่ย เขานับถือศาสนาอะไรกันครับ
ในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันจะมีทั้งพุทธศาสนา
ครับ
ก็ร้อยละ 90% นะครับแล้วก็จะมีศาสนาคริสต์แล้วก็ทั้งมุสลิมด้วยนะครับจุดที่เรากำลังอยู่ตรงนี้จะเป็นพุทธนะครับ
เป็นพุทธ
พุทธนะครับเป็นวัดลอยน้ำอยู่ในชุมชนบึงโตนเลสาบนั่นเองนะครับแต่วัดตรงนี้จะเป็นวัดพุทธมหายานนะครับ
ที่นี่จะมีพระไหมครับ
วัดนี้เป็นวัดมหายานที่นี้ไม่มีพระอยู่นะฮะไม่มีพระอยู่แล้วก็โดยส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนชาวเวียดนามอยู่นะครับ
อ๋อมีชุมชนชาวเวียดนามอยู่ด้วย
ครับผมครับถ้าจะเป็นชนชมของชาวกัมพูชากันเองนั้นก็นับถือพุทธศาสนาเหมือนประเทศไทยด้วยคือเถรวาทครับ
ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราไปดูสิ่งปลูกสร้างกันมาพอสมควรนะครับตอนนี้เรามาอยู่บนเรือ และมองเห็นสภาพ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ป่าที่นี่มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ป่าที่อยู่ในลำรอบบึงโตนเลสาบนี้ให้ความสำคัญอย่างมากครับที่หนึ่งก็คือให้เป็นที่อาศัยอยู่ของ ชาว ประมงนะครับ เพราะว่าเขาจะ สร้างเป็นบ้านแพแล้วก็ไปหลบอยู่ในป่าเพราะว่าเวลาที่น้ำมาเยอะๆมันจะมีคลื่นด้วยนะครับ
อ๋อครับ
นั่นเขาก็ไปอาศัยอยู่ในนั้นนอกจากนั้นนะครับปลาตัวนี้เขาเรียกว่าปลาจิกต้นจิกน้ำนะครับ
ต้นจิกน้ำคือ
มันก็ทนอยู่กับน้ำประมาณสักครึ่งปีไม่ตายและอะไรที่สำคัญมากกว่านั้น ปลาที่อยู่ในนี้เนี่ยสมัยแต่ก่อนนี้นะครับเวลาชาวประมงตัวนี้เขาเสียชีวิตเขาตายไปนี่นะครับมันไม่มีพื้นที่สำหรับเอา ศพเนี่ยไปฝังนะครับ
ฮะ
เวลาเขาตายไปสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นหีบศพนะครับและเอายกเอาศพเนี่ยไปวางในหีบนะครับในโลงนะฮะ
ครับ ครับ ในโรง
เสร็จแล้วก็ยกเอาหีบศพโลงศพนี่เองนะครับไปวางบนยอดไม้เลือกเอาต้นไม้ใดที่ใหญ่ๆนะครับและไปวางทิ้งอยู่ในนั้นเลย
ป่าอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วเอาโลงศพไปวางไว้บนต้นไม้
ครับครับ
ทำไมไม่เอาไว้ที่วัดนะครับ
ก็มันลำบากในการเดินทางเพราะว่าต้องเดินทางขึ้นไปบนบกนะครับ
อ๋อ
ก็หลายกิโลเช่นกันด้วยนะครับทีนี้เขาจะจัดงานในบ้านเล็กๆก่อนแล้วก็เขาจะเอาศพแบบนี้ไปว่างเพื่อให้ จนศพนั้นมันเน่าแล้วก็เนื้ออะไรต่างๆมันเปื่อยไปหมดนะครับ
ครับ
ประมาณสัก1 ปีหลังจากนั้นมาเขาก็เลือกเวลาที่ดีของเขาเนี่ยเขาไปเก็บเอากระดูกกลับมา
อ๋อ
ใหม่แล้วก็คอยมาทำบุญใหญ่นะครับปัจจุบันนี้นะครับหลังจากประเทศกัมพูชามีจำนวนนักท่องเที่ยวมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วถ้าประชาชนยังทำแบบนี้มันดูไม่ค่อยดีสำหรับ
นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเขาเริ่มมาแนะนำประชาชนห้ามประชาชนย้ายทำแบบนั้นต่อไปอีก
ครับ อ๋อ
เวลาถ้ามีคนตายคนเสียชีวิตก็ต้องเอาขึ้นบกนะครับเอาไปเผาที่วัดได้เลยครับ
เอาขึ้นบกเลย
ขอบอกเลยนะครับว่าบนพื้นน้ำโตเลสาบแห่งนี้นั้นมันเต็มไปด้วยอารยธรรมวิถีชีวิตของผู้คนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยร้านค้าต่างๆโรงเรียนวัดโรงพยาบาลเหมือนกับบนบกยังไงอย่างนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าที่นี่เป็นชุมชนแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับจะต่างจากชุมชนทั่วไปก็เพียงแต่ว่าการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นอยู่บนสายน้ำโตเลสาบนั่นเองแหละครับเอาละครับได้เห็นภายนอกของบ้านเรือนกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นมันจะเป็นยังไงกัน
พี่ชีวรครับ
ครับผม
ส่วนเนี้ยเป็นส่วนของบ้านเรือนของคนที่เขาอยู่กันจริงๆ
ถูกต้องครับตรงนี้เรากำลังอยู่ในหมู่บ้านของชุมชน นะครับที่ก็อยู่จริงๆเลยครับ
ซึ่งจะไม่มีนักท่องเที่ยวอะไรเข้ามาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับนักท่องเที่ยวจะมาไม่ค่อยถึงตรงนี้นะครับ
เมื่อกี้เนี่ยเห็นเขามีการ ค้าขายนั่นนี่นอกจากเอาค้าขายแล้วเขายังประกอบอาชีพอะไรกันนี่ครับ
ก็นอกจากค้าขายแล้วก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะฮะตัวอย่างเช่นเลี้ยงหมู
ครับ เลี้ยงหมู
เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ด
เลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงบนแพบนน้ำอย่างเงี้ยครับ
บนน้ำเลยนะครับแล้วก็จะมีเลี้ยงปลานะครับ
เลี้ยงปลาโอ้โหนี่อย่างที่เห็นตรงนี้
และ นอกจากปลาแล้วยังมีเป็น เอกลักษณ์ของที่นี้ที่เขาจะเลี้ยงกันประจำอยู่ก็คือจระเข้ครับ
จระเข้ครับ
ครับผม
ผมยืนอยู่บริเวณบ่อจระเข้
ครับผม
ซึ่งเขาทำมาเป็นแบบเหมือนเป็นคอกนะครับเหมือนเป็นกระชังอะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วจะมี
ครับ
ที่ทำเป็นบกไว้สำหรับให้จระเข้มันอาบแดดพูดง่ายๆ
ครับครับ
อย่างนี้เขาเลี้ยงกันทุกครัวเรือนเลยไหมครับ
ก็เกือบทุกครัวเรือนนะครับ
เกือบทุกครัวเรือน
ครับโดยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงโดยเขาคิดว่าไอ้จระเข้เนี่ยมันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็สองมันได้ราคาดี
คอกจระเข้ตรงนี้มันสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหมครับ
สามารถย้ายได้นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กับที่นะครับแต่ละเดือนเดือนเนี่ยนะครับพวกชาวประมงเขาจะย้ายบ้านเขาไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วก็เอาฝูงจระเข้เนี่ยไปกับตัวเองด้วย
ใช่ครับลากไอ้กระชังนี้ไปด้วยเลยนะครับ
แล้วเขาไม่กลัวว่ามันจะหลุดบ้างครับ
ไม่หลุดหรอกครับเพราะว่าอันนี้ฮะที่หนึ่งก็คือจระเข้มันมีราคาอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลต้องประหยัดนะครับแล้วก็เขาจะมีไอ้ลวดเล็กแบบนี้นะครับที่กันไว้อยู่ข้างล่างด้วยนะครับชาวบ้านนี่นะครับลูกหลานของเขาก็ลงเล่นน้ำอาบน้ำอะไรอยู่ในนี้หมดเลยถ้าเขาปล่อยให้หลุดได้มันก็
แบบนี้ ใช่ อันตรายเลย
อันตรายได้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้เราไปเห็นแพที่เขามีการเลี้ยงจระเข้กันไปแล้วครับแต่ในส่วนนี้ก็จะเป็นแพที่สำหรับ เลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน
วันนี้ก็จะเป็นแพที่แพขายของ
ครับ
นะครับที่เขามีขายของให้นักท่องเที่ยวแล้วก็จะมีการเลี้ยงจระเข้ตรงนี้นะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวดูเช่นกันด้วยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับ บนแพแห่งนี้ก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้มีอาหารด้วยอันนี้เป็น
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกแดดเดียวนะครับอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
ครับ เป็นเนื้อวัว
เนื้อวัว
นะครับแดดเดียวเช่นกัน
แดดเดียว
ครับ
แต่ที่ผมเห็นนะครับ อันนี้เนื้อแปลกๆยาวๆอย่างนี้คือเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อจระเข้แดดเดียวนะครับ
จระเข้แดดเดียวครับแล้วนี่เขาเอาไปทำอะไรกินครับอย่างนี้
เอาไปย่างกินเลย
ไปย่างกินเลย
ใช่ครับ
เอาแล้วเห็นมีอันนี้อีกครับอยู่ในขวดแบบนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไขมันจระเข้ครับ
ไขมันจระเข้
ครับผม
เป็นส่วนไหนของมัน
ก็เป็นไอ้ส่วนของท้องมันนะฮะ
ตรงท้อง
ครับ
อันนี้เขาไว้สำหรับทำอะไรครับ
เขาไปรักษาโรคนะครับ ไปรักษาได้หลายอย่างด้วยนะครับชาวบ้านนะครับเขามีบาดแผลต่างๆเขาสามารถเอา ไขมันตรงนี้นะครับไปทาตรงแผลตรงนั้นก็ไม่นานมันก็หายได้นะครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นยาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับประจำในบ้าน
เหมือนกับว่า จระเข้ก็สามารถรักษาตัวเองได้
ครับผม
อันเนี้ยก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยคือเวลาที่เขาชำแหละเนี่ยเขาจะเลือกเอาเฉพาะไขมันของมันแล้วก็แยกมาต่างหาก
ครับ
แล้วก็อันนี้เขาเอามาตั้งขาย นะครับเพราะว่าเป็นยาชนิดหนึ่งที่ต้องไปมันต้องมีอยู่ในครอบครัวมันต้องอยู่ในบ้านประจำครอบครัวเขาฮะของชาวกัมพูชา
ต้องมี อ่าฮะครับ อย่างนี้เขาขายแพงไหมครับ
ก็ประมาณนี้ก็ประมาณ10 ดอลลาร์ครับ
10 ดอลลาร์
ครับผม
ประมาณ300 บาทครับไขมันจระเข้
นอกจากการจับปลาแล้วชาวบ้านที่นี่เขายังมีอาชีพในการเลี้ยงสัตว์ต่างๆอีกมากมายนะครับ รวมไปถึงการเลี้ยงจระเข้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ว้าว จุดที่เราไปดูในตอนแรกนั้นคือจุดที่เป็นหมู่บ้านที่เขาอาศัยนะครับ ที่ไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวได้เข้าไปสักเท่าไหร่ แต่จะมีบางส่วนที่ถูกสร้างเอาไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชม มาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ และไม่ว่าจะยังไง สิ่งหนึ่งที่บอกได้ชัดๆก็คือ ที่นี่เขาจะเลี้ยงจระเข้กันเยอะมาก เลี้ยงกันในบ้านลอยน้ำแบบนี้อีกต่างหากคุณผู้ชม สุดยอด
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่บริเวณโตเลสาบแห่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขามีการสร้างที่อยู่อาศัยบ้านเรือน สร้างอาชีพ สร้างงาน เราได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่เสียมเรียบโตเลสาบแห่งนี้แล้วนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ชีวรมากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม และผมขอการันตีเลยว่าเรื่องวิถีชุมชนโตเลสาบอึ้งทึ่งเสียวครับ